มาห้าชั้นนะครับม สี่ เราไม่สอบนี้ก็ไม่มาเพื่อที่รถมารถประจำสักครู่หนึ่งนะครับ
ขอให้นักเรียนช่วยกันรักษาความสะอาดในบริเวณห้องสอบของเรานะคะ
มากมายนะครับ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ วันนี้เนี่ยที่มานะครับสำคัญที่เราจะต้องต้องต้องดูแลตัวเองนะครับ การ
หนึ่ง สามทับหนึ่ง สามทับสามค่ะ เด็กชายอนันต์สามทับห้าค่ะ เด็กหญิงอาริสามาทองนักเรียนชั้นมสามทับห้าค่ะ นายติดบุญญานุพัฒน์นักเรียน เด็กชายพิสารสุวรรณ